สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นเวลา กี่โมงเก้าโมงเอ้ยอีกหกนาทีเก้าโมงแปดโมงห้าสิบสี่นาทีนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ใต้ต้นมะม่วงกะล่อนกันนะคะ ทุกคน วันนี้จะพาทุกคนอะมาดูว่า ต้นมะม่วงกะล่อนนะมันเป็นยังไงเผื่อบางคนเนี่ยแบบเออไม่รู้จักเนาะแล้วก็จะมามาเก็บให้ดูนะคะ อยากแบบเออได้ฟิลบรรยากาศที่แบบเฮ้ยเก็บมะม่วงใต้ต้น กะล่อนอะไรอย่างเงี้ย เป็นมะม่วง เป็นมะม่วงกะล่อน เป็นมะม่วงที่แบบว่าหายาก เป็นมะม่วงแบบมะม่วงโบราณ มะม่วงสมัยก่อนอะทุกคน อ่ะเดี๋ยวให้ดู เนี่ยนะทุกคน ต้นมะม่วงกะล่อนมันใหญ่ขนาดนี้เลยนะ เนี่ยมันสูงมาก อ่ะเดี๋ยวมันโดนมือ เนี่ยมันสูงมากทุกคน มันใหญ่มาก และบางคนที่บอกว่า อ้าว เก็บที่หล่นมาหรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่ได้สอยมาหรอ กลัวมันช้ำอะไรเงี้ย ทุกคน แล้วลูกมะม่วงกะล่อนอ่ะ เนี่ย มันลูกเท่านี้ เนี่ย ถ้าเทียบกับฝ่ามือ แล้วจะสอย เอ้ย แล้วจะมัวแต่สอยอยู่นั่นเหรอ นึกออกไหม แล้วมันก็ต้อง ถ้าเราก็ไม่รู้ว่าลูกไหนมันสุกหรือไม่สุกอะไรเงี้ย มันก็ต้องรอให้ร่วง ร่วงลงมาก็ร่วงลงมาใส่ใบมะม่วงอย่างเงี้ย ใบหนาๆเงี้ย มันก็แบบว่าไม่ได้ช้ำ ไม่ได้ช้ำอะไรมากหรอก บาง บางอันก็หล่นใส่กิ่งไม้อย่างเงี้ย มันก็อาจจะมีช้ำเป็นบางลูก แล้วก็เลือกลูกที่มันไม่ช้ำทุกคนเนี่ย เนี่ยเก็บมาอย่างเงี้ย เพราะคนที่แบบว่า รู้จริงๆอ่ะ เขาจะรู้ว่ามะม่วงกะล่อน จะไม่ได้สอยผ่านตะกร้อหรือว่าไม่ได้ผ่านการสอยแน่นอน ต้องเก็บเอาแบบเนี้ยที่ร่วงๆแบบเนี้ยทุกคน เนี่ย แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงอะนะคะ ลมก็แรง อยู่พอสมควรนะคะ แล้วก็ มะม่วงมันก็จะหล่นร่วงให้เราเก็บ นี่ อันนี้ แนนเก็บได้ขนาดนี้อะ ทุกคนดู นี่หล่นอีกแล้วเนี่ยทุกคน เนี่ย อันนี้หล่นใหม่ๆเลย หล่นใหม่ๆเลย เนี่ย หล่นใหม่ๆเลยค่ะ ทุกคน แต่ถ้าสมมุติจะแบบเอาไปกินตอนนี้มันก็เปรี้ยวนะ มันก็จะอมเปรี้ยวอมหวานอยู่ ถ้าคนชอบหวานไปเลยอ่ะ ชอบหวานจัดเลยอ่ะ ก็ต้องเอาไว้อีกสักสองคืน สองคืน หรือว่าชอบหวานจริงๆแบบงอมเลยอ่ะ ก็สามคืนไปเลย นะคะ อ่ะเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวจะเก็บให้ดูนะคะ เก็บให้ทุกคนดูเผื่อบางคนแบบว่า เอ่อ อยากดูอีก feel นึง อยากดูแบบ อ่า ไม่เคยเห็นต้นมะม่วง ยังไม่เคยเห็นแบบ การที่ต้องเก็บมะม่วงสดๆจากต้นอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นยังไงอะไรเงี้ย เพราะว่าบางคนก็แบบว่า เออ ไม่ ไม่ได้อยู่ใกล้ต้นมะม่วง ไม่ได้อยู่ อยู่ในเมืองชีวิตอยู่ในเมืองอะไรอย่างเงี้ย ชีวิต สวยหรู ไม่ได้อยู่ แบบชาวไร่ชาวสวน โอ้ยทุกคน สิวขึ้น น่าจะโดนแป้งช่วงสงกรานต์วันนี้วันที่สิบสี่นะคะ สิบสี่ เป็นวันศุกร์ เมื่อวานที่สิบสามเป็นวันสงกรานต์ล่อง นะคะ ไปใส่บาตรมาก็จะมีคลิปให้ดูกัน นะคะ เดี๋ยวคลิปก็จะตามมาเรื่อยๆเนาะนะคะ ใครนะคะ อยากที่แบบว่าชมคลิปใหม่ๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย กดไลค์กดแชร์ไปเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีกดกระดิ่ง กด subscribe มันจะมีแบบว่าแจ้งเตือน เวลาคลิปใหม่ๆมาจะแจ้งแจ้งเตือนแล้วก็แบบว่าได้รับชมกันนะคะ อย่างคลิปของแนนนะก็จะเป็นแบบว่าเก็บมะม่วงเนี่ยนะคะเนี่ยกลางป่ามะม่วง คนอื่นเขา คนอื่นเขาเก็บแบบ แอปเปิลเชอร์รี่ หรือว่าเก็บ ว้ายนู่นอีก นะคะกูมันหล่นใส่หัว คนอื่นเขาเก็บบลูเบอร์รี่ คนอื่นเขาเก็บบลูเบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ย ที่ต่างประเทศต่างแดนอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือเก็บบลูเบอร์รี่ อันนี้เก็บมะม่วงต่างจังหวัด <laughs> นะคะ เดี๋ยวมาชมกันดีกว่า ถ้าลูกแบบว่าช้ำๆอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยนิดนึงเงี้ยเราก็ไม่เอานะ เนี่ยมันจะอยู่ได้ตรงนี้ หน้าสดมาก มันอากาศตอนนี้ มันก็ร้อนอ่ะ มันก็เริ่มอ้าวแล้วอ่ะทุกคน มันเริ่มอ้าว เพราะว่ามันคือหน้าร้อนอ่ะ หน้าร้อนจริงๆอ่ะ อันนี้ถ่ายไว้ให้ แบบว่าคนที่แบบว่าเออยังไม่เคยเห็น เอ้ยเขาเก็บมะม่วงกะล่อนเขาเก็บเป็นอย่างนี้หรออะไรอย่างเงี้ยทุกคน บางคนเขาก็ไม่รู้จริงๆนะ ไม่เคยเห็นจริงๆก็เออไม่รู้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็จะได้แบบว่า อ่า อ่า ถ่ายทอดหรือว่าแบบ อ่า ได้แชร์ประสบการณ์ได้ให้ทุกคนได้เห็นอีกมุมหนึ่งเนาะ นะคะ ว่าเก็บมะม่วงเป็นยังไง เก็บมะม่วงกะล่อน กะล่อนมันเป็นมะม่วงที่แบบว่า กินแล้วอมเปรี้ยวอมหวาน เป็นมะม่วงที่แบบว่า มันเป็นมะม่วงโบราณอะ เดี๋ยวนี้หาไม่ค่อยได้ หายากมาก ไม่ค่อยมี แล้วเป็นมะม่วงที่แบบว่า อ่า ถ้าคน คนเฒ่าคนแก่อาจจะชอบกิน อย่างแม่แนนน่ะก็ชอบกิน ยาย ยายแนนน่ะก็ชอบกิน ที่เขาเสียไปแล้วอะ ที่แนนทำบุญหา เขาก็ชอบกิน กินกับข้าวอะไรเงี้ยทุกคน มันก็แบบ โอ้ย คน คนแก่ที่กินกับข้าว กินมะม่วงกับข้าวกินอะไรเงี้ย ทุกคนจะบอกว่าอายุยืนทุกคนเลยนะ คือเพราะว่าของเขา เขาไม่ได้รับสารพิษอะไรอะ ไม่ได้ ไม่ได้ผ่านการ แบบ ไม่ได้กินอาหารที่แบบว่าถูกปรุงแต่งผ่าน กระบวนการมาหลายๆอย่างอะไรเงี้ย หลายกระบวนการอะไรเงี้ยทุกคน นึกออกไหม เนี่ย ตอนนี้ก็ยืนรอ ยืนรอเผื่อมันจะตกอีก เผื่อมะม่วงมันจะร่วงลงมาอีก นะคะ พูดถึงมันก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยลูกใหญ่ ลูกใหญ่ อันนี้บรรยากาศก็จะอยู่ในสวน สวนมะม่วง แต่ที่เห็น เห็นมะม่วงต่ำๆเนี้ย มันเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะทุกคน มันไม่ใช่เป็นมะม่วงกะล่อนทั้งหมดนะ ต้นมะม่วงกะล่อนทั้งหมดอ่ะก็จะเป็นต้นมะม่วงกะล่อนอ่ะ เนี่ยมันก็คือ ต้นนี้เลย ใหญ่มาก ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะต้องแบบว่าขึ้นไปสอยมาทีละลูกทุกคน กว่าจะได้กินก็เดสโมเล่ก่อนพอดี นะคะ นี่แชร์บางคนแบบว่า เออ ยังไม่เคยเห็น feel นี้เลย ยังไม่เคยเห็นแบบ เออ ต้นมะม่วงจริงๆ หรือว่าบรรยากาศที่แบบเก็บมะม่วงใต้ต้นไม้ ต้นกระล่อนเป็นบรรยากาศที่แบบ มันมันได้ feel จริงๆอะทุกคน นะคะ ก็ ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Waranun Channel ด้วยนะคะ นี่ อันนี้หล่นใหม่แล้ว เอาไม่ใช่ อันนี้อันเก่า นี่อันเก่า ถ้าสีอย่างเงี้ยมันจะ ถ้าสีอย่างเงี้ยมันจะอมเปรี้ยวอมหวานทุกคน เดี๋ยวมันจะมองไม่ชัด เนี่ยสีอย่างเงี้ย มันยังจะแบบว่ามีรสเปรี้ยวอยู่หน่อยๆ แต่ถ้าสมมติเป็นสีอย่างนี้แล้วอ่ะ เนี่ย มันก็จะแบบ หวานเริ่มเยอะละ เปรี้ยวก็แบบว่ามีนิดหน่อยอะไรเงี้ย ทุกคน แต่ถ้าสมมติสีอย่างนี้เลยก็คืองอมไปเลยนะจ๊ะ นานหล่นอีกแล้วนั่นน่ะ อันนี้ร่วงลงมาใหม่ๆเลยอะ แต่แนนอาจจะชอบกินแบบนี้ ร่วงลงมาใหม่ๆเลยอะ มันจะอมเปรี้ยว มันจะแบบ อืม แล้วรสชาติมันเข้มข้นนะทุกคน มันจะอมเปรี้ยวอมหวาน จริงๆมันก็หวานแล้วแหละ มันเพราะมันมันสุกแล้ว มันร่วงลงมาแล้วมันคือมันสุกแล้วทุกคน จริงๆมันหวานแล้ว แต่บางคนแบบบางคนคนแก่เนาะ คนแก่เขาชอบแบบ หวานจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็น เป็นลูกแบบนี้ทุกคน ถ้าบ้านไหนที่มีคนแก่อะไรเงี้ย หรือว่าคนที่อายุเยอะ หรือว่าเป็นวัยกลางคนที่แบบว่าชื่นชอบมะม่วงกะล่อนจริงๆอ่ะ เขาอ่ะจะรู้ดี ว่าแบบโอ๊ยมันเป็นมะม่วงที่หายากมาก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน ทุกคนจ๋า นะคะ วันนี้เก็บได้เกือบ เต็มตะกร้าเลย เดี๋ยวรอสักพักก็เต็มละ รอมร่วง รอมันร่วงนะคะ ทุกคน ไปเล่นสงกรานต์กันที่ไหนก็ ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ เพราะว่าแบบบางคนขับมอไซค์เนาะ บางคนขับรถยนต์อะไรเงี้ย เห็นข่าวเยอะแยะเลยแบบว่าโดน แป้งสาดใส่อะไรเงี้ย มองไม่เห็น คนขับมอไซค์ก็ลื่นบ้าง เกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ บางคนก็ขับ รถยนต์อะไรอย่างเงี้ย แล้วคราวนี้โดนแป้งสาดใส่ มองกระจกไม่เห็น อุ้ยนะหล่นอีกแล้ว นะคะ มันก็แบบอันตรายอ่ะ มันมีรอบด้านเลยทุกคน ดูแลตัวเองกันด้วย ใช่ลูกนี้เปล่าไม่รู้ น่าจะไม่ใช่หรอก เก็บผิดลูกแหละ นี่ ลูกหล่นใหม่ๆจริงๆอยู่นี่ หาไม่เจอ อันเนี้ย อันเนี้ยหล่นใส่ ใส่กิ่งไม้ จะค่อนข้างช้ำนิดนึง เนี่ย ถ้าเอาขายนะคะ ก็สิบเจ็ดลูกยี่สิบบาท เอาขายอ่ะ สิบเจ็ดลูกยี่สิบบาท โอเคนะคะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Waranun Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวแนนก็แบบว่าเจออะไรที่แปลกๆใหม่ๆ หรือว่าแบบว่า คิดว่าทุกคนแบบว่าเออน่าจะชอบนะคะ ก็ ก็เดี๋ยวแนนก็จะอัดคลิปมา ให้ทุกคนได้รับชมกันบ่อยๆเนาะ เพราะว่าช่องของแนนยังไม่ถึง หนึ่งพัน คน ถ้าถึง หนึ่งพัน คนเมื่อไหร่นะคะ แนนจะไลฟ์สดให้ทุกคนดูแล้วก็แบบว่าคุย กันแบบสดๆกันเลยนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ให้ถึง หนึ่งพัน คนเร็วๆนะคะ แล้วก็ อ่า ชั่วโมงไหม ชั่วโมงการดูก็คือแบบว่า มันก็ช่วยได้นะคะ ทุกคนสนับสนุนกันหน่อยเนาะนะคะ เกิดร่วมโลกร่วมประเทศร่วม ชาติเดียวกันนะคะ ทุกคน นะคะ ปรารถนาดีกันทุกคนนะคะ ก็ท้ายสุดนี้ก็ฝากทุกคนนะคะ ใครนะคะที่ไปเที่ยวสงกรานต์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอให้เที่ยวอย่างระมัดระวังมีสตินะคะ ทุกคนเผื่อเกิดเป็นอะไรมานะคะ คนที่อยู่ข้างหลังเขาจะเสียใจ นะคะ เพราะว่าบางครั้งเรามีเราอะมีอนาคตที่ดี รออยู่แต่คือเออเราใช้ชีวิตที่แบบไม่มีสติอะไรเงี้ยนะคะ ก็ เรื่องชีวิตอะไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลย เพราะว่าแนนอะผ่านมาแล้ว คือแบบว่าคุณพ่อเพิ่งเสียไปเสียแบบกระทันหัน มันก็แบบ มันก็ทำใจไม่ได้ ทุกวันนี้ก็ยังทำใจไม่ได้นะคะ ก็คือทำดีต่อคนที่เรารักแล้วก็รักเราไว้นะคะ โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ